โอ้ มันใส่นอกป่ะเนี่ย
ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครเรียกใครมา
มาแต่ไสเนี่ย
ใครอีกเนาะ
โอ้ผมเดินมาจากทางนั้นครับ
เดินมาจากไหน
ทางนู้นครับพี่ผมไม่รู้บ้านอะไร
บ้านละเวเหรอ
น่าจะใช่นะครับผมเดินลงมาทางนี้
กิโลเดินมาเลยเหรอ
เดินมาครับ
มาทำอะไร
ผมว่าจะมา หางานทำครับพี่จอนนี่อยู่ไหมครับ
พี่โจนี่เหรอโอ้ พี่โจนี่ยังไม่อยู่สิตอนเนี้ย
ผมเดินมาไกลไหมพี่ผมว่า
รอแกก่อนมานั่งก่อน กินน้ำกินข้าวมายัง
ยังครับ
กินข้าวมายัง
ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับแล้วตังค์ติดตัวก็ไม่มี
ไม่มีตังค์เลยเหรอ
ครับ
โอ้ยพี่โจนี่ยังไม่อยู่รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวรอคุยกับแกหน่อย แกยังไงอ่ะมาหา งานทำเหรอ
ครับ หางานทำครับ
ทำอะไรเป็นมั่งนี่
เออยานสัมภาษณ์ดิ
ทำอะไรเป็นมั่ง
ทำได้หมดนะครับ กวาดใบไม้กวาดหญ้า
กวาดใบไม้ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วจีบสาวเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
นี่งั้นสอนให้นางหน่อยนะถ้ามันให้มาอยู่เนี่ย
เป็นบ่ กินเหล้าไหมเนี่ย
จีบสาวไปเลย
เหล้านะครับเหล้ากินเป็นบางครั้งครับ
ไม่กินเยอะนะไม่กินแบบเมาลาน้ำเหมือนทุกคนที่ผ่านมานะ
ไม่ครับ ไม่ครับไม่กินเป็นอะไรไป
ไม่เหรอ โหถ้ากินเหล้าตลอดอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่ครับผมไม่กินตลอดครับ
เขา โอ้ทำงานอะไรจะเป็นบ้างเนี่ยได้ทุกอย่างเนาะ
กินเฉพาะที่เข้าสังคมอะไรก็กินเนาะ
ทำได้ครับทำได้ ครับ
อืม
ไม่กินพร่ำเพรื่อ
ไม่กินพร่ำเพรื่อครับ
เออ พี่โจนี่ไม่อยู่แต่คุยกับพวกเราไปก่อนแล้วกันเพราะว่า
ก็ต้องนั่งรอไปก่อน
นั่งรอก่อน ว่าไงแกจะรับต่อก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้คนเยอะมากแล้วตอนเนี้ย
เดินมาผมมาไกลพี่โอ้เหนื่อยเดินมา
มาจากโขงเจียมเหรอเดินมาโขงเจียมเหรอ
ครับเดินอ้อมมา
เหรอ แล้วคิดไงมาดูคลิปพวกเราเยอะเปล่า
ดูคลิปครับดูเยอะ
ดูใครดูโต้งขาล็อกใช่ไหม
ครับ
เออ โต้งขาล็อกดูคิงดำดูไหมคิงดำ
ดูอยู่ครับ
มาบินดูไหมมาบิน
ดูครับ
ดูหมดเลยใช่ไหม
ครับ
FC แฟนแท้นี่หว่ายัน
อืมก็ว่าอย่าง
โอ้
ถ้าดูคลิปมันก็
ผมเห็นคลิปผมเลยลองมา
พอใช้ได้อยู่
จะมาสมัครงานอยู่มาทำงานพวกเราใช่ไหม
เผื่อมีงานให้ทำ
เหนื่อยนะ ทำงานทั้งวัน ก็บางวันก็ไม่หนักหรอกแต่ก็อยู่ standby ทั้งวัน2 ทุ่มได้นอนไหวไหม
ถ้ามีงานก็เหนื่อยหน่อย
อืม มีแฟนไหม
ไม่มีครับ
อายุเท่าไหร่
17 ปีครับ
17 ปี17 ปีผ่านวุฒิภาวะยัง ได้ไหม17 ปีรับไหมพี่โจเนี่ย
ไม่เก่ง
ยันคิดว่ารับไหม
ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่า
เนาะ
ตั้งแต่มาแต่สายอยู่ก็มีน้องคนนี้แหละที่
แกก็รับหมดเนาะ
อายุน้อยที่สุดเลย
คนนี้ใช่ไหมเออ โอ้
เหนื่อยพี่เดินมาไกล
อาจารย์หาข้าวให้น้องกินหน่อยดิแต่งข้าวแต่งน้ำ กินข้าวยังยังเหรอ
ยังครับ
โอ้รอก่อน แกมาเย็นมั่งแกไปไซต์ที่ดูที่สิรินธร อืม ใส่เกือบแตะมาด้วยเนี่ย
ใส่นี่ครับรองเท้าแตะ
โอ้ เป็นยังไงที่บ้านเป็นยังไงถึงได้มานี่
ต้องนั่งเล่นกับเจ้านายน้อยก่อน
เออเออมาคุยกับเจ้านายน้อยก่อนได้ไหมเจ้านายใหญ่ไม่มา
นี่เจ้านายน้อย
เจ้านายน้อยมาวินไม่มาวินหาเจ้านายน้อย มาวิน
สวัสดีครับเหรอ
พาพี่จอนนี่พา ลูกชายมาคุยกับน้องเขาหน่อยดีกว่ามา
ทีนี่มาแต่ไสอีกเนี่ยดูดิ
มานี่สิ
มาแต่ไสอีกถามพี่เขาสิ
ถามดิมาใส่อีกเนี่ย
ถามพี่เขาหน่อย
มาใส่อีก
มาแต่ไสอีก
ถามดิ มาใส่อีกถามดิ
มาแต่ไสอีกถามพี่เขาหน่อย
ฮะ ถามดิ
ถามดิมาแต่ไสอีก
มาใส่อีก
มาจะหายอีก
เออ มาใส่อีกพี่เขามาสมัครงานใหม่
เขาว่าอะไรพี่เขาว่าอะไร
นั่นมาเดินมาจากละเวนู่น มาจากโขงเจียม
เนี่ยเขาว่าจะมากวดใบไม้
เขาก็ดูคลิป
ช่วยวิญญาณเนี่ย
เราชื่ออะไรเออแนะนำตัวชื่ออะไรนะ
มากวดใบไม้ช่วยวิญญาณ
ชื่อแคร์ครับ
ชื่อแคร์เหรอ
ครับ
ชื่อแคร์ เอ๊ะแคร์ไหนวะคุณวินแคร์ไหนเนี่ย
แครอทหรือเปล่า
แครอทเปล่าวะ
ใช่แครอทไหม
แครอทแน่เลยเฮ้ยแครอทบางใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
โอ้ยฟอร์มมาตกใจนึกว่า
ที่เรา
มีพี่สาวหรือเปล่าเรา
โอ้ยจุดครับไม่ใช่ แครอทครับน้องแครอท
ก็มีพี่สาวทำไงวะ
น้องแครอทที่ถ่ายคลิปกับเราหลายวันแล้วเขาอยู่วังใหม่โขงเจียม ที่พี่จอนนี่ไปซื้อที่ใหม่เนาะที่ริมบึงอ่ะ ก็โอ้ปลอมตัวมาแต่งตัวผมจำไม่ได้เลยเนี่ย นึกว่าน้องมาจากสายอีกมาสมัคร นึกว่ามาจากสายอีกคนใหม่โอ้ อาจารย์เจ้าก็ฟอร์มเจ้าก็จำไม่ได้ป่ะสัมภาษณ์ไป
แต่งตัวดีไง
<laughs> โอ้
ฟอร์มมาครับฟอร์มมา
ฟอร์มเดินมาเหมือนพวกมาจะใสเลยอ่ะเราก็คิดว่า
ก็เดินมาแต่นู่นเนี่ยบอกว่าเดิน
ยังไงโอ้ มาทำอะไรวันนี้แครอท
มาพี่โจนี่เรียกมาประชุมกองถ่ายครับ
โอ้ย
MV เพลง
นี่ออกกองแล้ววะเนี่ย
มาช่วยงานครับ
โอ้แจ๋วเลยครับออกกองถ่ายเพลงใหม่แกเนาะ
ครับ
เพลงใหม่พี่จอนนี่ครับพอดีเปิดกองใหญ่ ก็เลยให้น้องๆหลายทีมมาช่วยงานมากเพราะว่ากองใหญ่มากก็ ให้น้องแครอทมาช่วยด้วยน้องพัดด้วยเนาะ
ครับ
พัดด้วย
มาด้วยกันหมด
แกลลอนด้วยเนาะแกลลอนเนาะ
เจ็ดวันก็มาเหรอ
มาด้วยกันครับวันนี้
เอาเป็ดมาไหม
เอามาครับสองตัว
แน่นอนของแท้ครับลาบเป็ด ลาบเป็ดต้องอร่อยต้องบางใหม่ บ้านแครอทเขาครับลาบเป็ดเรามาไปกินกันอยู่
ก็อยาก อยู่กินลาเป็ดอยู่แต่ทำไงได้มันติดธุระที่บ้าน
เออ
นี่ไงเจนหลอนเดินอยู่นั่น
แครอทมาแล้วโอ้แครอทครับ แครอทก็มาครับ โอ้
แผ่นดิน
ตกใจ
ยังจำไม้กระดาษไม่ได้เลยบอกว่ามาแต่ไสอีกแผ่นดินว่ามา
ผมเลยบอกกันนะชวน มาอยู่เลยไหม ผมเลยชวนอยู่นะชวนน้องแครอทมาอยู่ด้วยกันอยู่
แผ่นดินอยากให้แครอทมาอยู่ด้วยไหม
มาอยู่เป็นมาแต่ไซอีก
มาอยู่ด้วยมาอยู่เป็นเพื่อนลุงยันหน่อย
เบอร์ที่อะไรไม่รู้ตรงเนี้ย
มาช่วยลุงยันทำงานหน่อยว่าอย่างนี้นะ บอกพี่ ช่วยลุงยันทำงานหน่อยครับ
มาตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้
แต่เช้าน้องวันนี้
ครับ
ตั้งแต่เช้าครับมา10 โมงเลยนะ
ประมาณ 10 โมง
นัด 10 โมงมาประชุมครับ วันนี้ตอนนี้โต้งก็ไปออกไปดู โลกัน คิงดำด้วยครับ
เมื่อกี้ผมก็ไปดูโลเพิ่งมาถึง
ไปดูโลด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ครับเพิ่งมาถึงนี่
โอ้ ใช่ครับก็คือได้พวกนี่แหละพวกแครอท
ไม่มาถึง เห็นเดินมา
เขาชำนาญพื้นที่ไงแถวรอบนอกก็จะมี อาคารบ้านไหนที่มันเข้า ได้ยัง โล
ไปดูหลายที่อยู่ครับ
นี่มาแต่โขงเจียม
ให้เขาเลือกก่อนเนาะ
ครับต้องถ่ายรูปมาให้เขาเลือก
แน่นอน มาแต่โขงเจียมขี่รถยังไง
รถกระบะไอ้เจนหลอนนี่ นั่นเห็นไหมเห็นป้าจิ๋ม นั่นครับเจนหลอนมาแล้ว
โอ้ย
ครับแกลลอนมาครับ
มาพอดีเลย
แกลลอนก็มา แกลลอน โอ้ครับ เมื่อกี้นึงมาแต่สายอีก สัมภาษณ์แคร์อยู่ ว่าทีมงานมาแต่สาย
อืม
เด้อ ครับนี่ก็นะครับนี่ก็แกลลอนครับ
แผ่นดินยังว่ามาแต่ไสอีกแผ่นดินว่าอยู่เนาะมาแต่ไสอีกมาอีกแล้วแผ่นดินมาอีกแล้วมาแต่ไสอีกถามดิ
แกลลอน ก็ครับเนี่ยอยู่วังใหม่ด้วยกัน มาด้วยกัน
เออ
มาแต่ไสอีก โอเค